สวัสดีครับ ผมนายอรรถพรวันทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2518 ปัจจุบันอายุ 47 ปี ได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2559 เป็นเวลา 6 ปี ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านนาว่า หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งคล้า เดิมเกิดจากบ้านทุ่งคล้า แยกออกเป็นกลุ่มบ้านต่างๆ เรียกชื่อตามทำเลที่ตั้ง ต่อมาชาวบ้านเรียกชื่อบ้านนี้ว่าบ้านนาว่า เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่ติดกับถนนใหญ่ จึงเป็นที่นิยม สภาพทางภูมิศาสตร์ พื้นที่ทั้งหมด 2,146 ไร่ หมู่ที่ 3 ตั้งอยู่ในบ้านทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับหมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งคล้า ทิศใต้ติดต่อกับตำบลพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง ทิศตะวันตก ติดต่อกับหมู่ที่ 8 ตำบลเตราะบอน จำนวนครัวเรือนและประชากร 127 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น 376 คน ผลการปฏิบัติงานการบริหารจัดการของผู้ใหญ่บ้าน ด้านอำนวยการ มีการประชุมคณะกรรมการอพป.เป็นประจำทุกเดือน ด้านการปกครองรักษาความสงบ จะมีชรบเข้าเวรตั้งแต่เวลา 18.00 น. ถึง 06.00 น. จำนวน 5 นายทุกวัน นอกจากนี้เราจะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับทางอำเภอ ฝึกทบทวนชรบร่วมกับทางทหารชกต.เป็นประจำ เรื่องแผนพัฒนาหมู่บ้าน เราจะทำแผนพัฒนาทุกปี จะเชิญชาวบ้านให้ออกมาทำประชาคมอย่างน้อย 1 หลังคาเรือน 1 คน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข ชุมชนของเราจะมีคนพิการผู้ด้อยโอกาส จะให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ เช่น แจกถุงยังชีพ ทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจน ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเกษตรแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด คือกลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าวบ้านนาว่าประจำปี 2564
ผู้ใหญ่นะครับที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือ ได้ให้ความร่วมมือกับกลุ่มมาโดยตลอดซึ่งเป็นหน้าตานะครับ เป็นหน้าตาของตำบล เป็นหน้าตาของหมู่บ้าน เป็นหน้าตาของทุกๆคนนะครับ ที่สามารถที่จะบอกเล่าให้บอกต่อให้กับคนอื่นต่อไป ซึ่งในการนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ แล้วก็ทีมงานตลอดถึงทางอำเภอนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาก
ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด 2564 สร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชนในการพัฒนาชุมชน สามารถยกระดับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โครงการที่ได้รับงบประมาณจากกรมชลประทาน และสามารถแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านได้ ปรับปรุงท่อส่งน้ำทั้งระบบ ซึ่งโครงการดังกล่าว สามารถแก้ปัญหาการขาดน้ำทางการเกษตรตอนฝนทิ้งช่วง ส่งน้ำมาให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำ
สวัสดีครับ ผมนายสุเทพธรรมสุพลประธานกองทุนหมู่บ้าน บ้านนาว่าหมู่ที่ 3 ก็วันนี้จะมานำเสนอโครงการที่เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน โดยมีท่านผู้ใหญ่อรรถพรวันทองเป็นที่ปรึกษานะครับโครงการที่จะนำเสนอนี้คือโครงการโรงสีข้าวประชารัฐ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับโรงสีข้าวประชารัฐเป็นโครงการต่อยอดของกองทุนหมู่บ้าน โครงการนี้เสร็จขึ้นมาได้ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่บ้านอรรถพรวันทอง
โครงการแปลงนาสาธิต เป็นโครงการที่กระผมได้คิดได้เริ่มขึ้นมา เพื่อทดลองปลูกข้าวสาธิต ในการทำนาปีละ2 ครั้ง เพราะปกติชาวบ้านจะทำปีละครั้งทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และรายได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ชีวาเพื่อพัฒนาทั่วแคว้นแดนไทย